ฟันมันหลุดแล้วก็ผุเป็นหลายอย่างนะครับเคี้ยวไม่สะดวกฟันโยก เคยใช้ฟันปลอมชั่วคราวอะครับ แล้วทีนี้มันหลุดจนมันไม่มีที่เกาะแล้ว ครับชัยกฤตโชคบัณฑิตครับ ก็ฟัน ไม่ค่อยดีครับ ฟันมันหลุดแล้วก็ผุเป็นหลายอย่างครับเคี้ยวไม่สะดวกฟันโยก เคยใช้ฟันปลอมชั่วคราวอะครับ แล้วทีนี้มันหลุดจนมันไม่มีที่เกาะแล้ว ไม่มีที่ที่จะเกี่ยวฟันแล้ว ก็เลยตัดสินใจที่จะทำรากฟันเทียม ก่อนที่จะตัดสินใจทำก็ search หาข้อมูลนะครับทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็เผอิญว่าทำงานอยู่แถวพระรามสอง ก็เลย search หาที่ที่ทำที่ใกล้ๆกับที่ทำงาน ครับ ก็เลยมาเจอที่นี่ครับ ก็ประทับใจก็แทบทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่การต้อนรับการให้คำแนะนำ ของพนักงานรวมถึงคุณหมอก็ทุกๆคนนะครับ ประทับใจทั้งหมดเลย ก่อนที่จะทำก็คุณหมอก็จะมีแผนให้ ว่าทำอะไรบ้าง แล้วก็ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำตามขั้นตอนครับ ก็รู้สึกดีครับ มัน มันแน่นนะครับ มันมันไม่โยกเหมือนกับ แบบ แบบที่ไม่มีรากครับ รู้สึกมันเหมือนฟันจริง รู้สึกประทับใจครับ เพราะว่าทำตามแผนตามแผนที่ที่วางไว้ แล้วก็เรื่องงบประมาณก็ได้ตามที่ที่วางไว้ให้นะครับ ไม่ได้บานปลายครับ ก็ไม่ต้องกลัวครับทำได้เลย เพราะว่าพอทำแล้วมัน มันรู้สึกว่ามันใช้ชีวิตดีขึ้น มีความมั่นใจขึ้น แล้วก็ มัน มันไม่หลุดอะครับ เคี้ยวอาหาร อะไรก็น่าจะดีขึ้น เหมือนเหมือนฟันจริงครับ ก็เชิญได้เลยครับ